สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหน้าหนึ่งนะครับตีห้าสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้คุณผู้ชมจะได้รู้ครบหมดข่าวเด่นประเด็นสำคัญสำหรับคนตื่นเช้าครับหมิว สิริลภัสเผชิญหน้าสิบตำรวจโทคู่กรณีที่เดินตามเข้าห้องน้ำหญิงในปั๊มยามวิกาลอ้างเข้าห้องน้ำผิดหลังเจรจาสิบตำรวจโทยกมือขอโทษต่อหน้าสื่อ โดยหมิวบอกยังคาใจบางประเด็นรอผลตรวจจากวงจรปิดในปั๊ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อไม่มีเจตนาเห็นใจหลังพูดคุยเชื่อว่าอาจเป็นผลพวงจากการทำงานโอเวอร์โหลดจนไร้สติ วอนสังคมอย่าเพิ่งตัดสิน แต่ถ้าจงใจทำโกหกจงรับรู้ว่ามันได้สร้างบาดแผลให้กับคนคนหนึ่งไปแล้ว ถามต่อหน้าสื่อทำไมปวดท้องไม่รีบทำกิจแต่ปล่อยเวลาล่วงเลยหลายนาทีจนตนต้องตะโกนถาม จนเกิดเหตุ ขณะที่สิบตำรวจโทยันไม่ได้เจตนา หลังเกิดเหตุยอมรับตกใจจนขับรถชนคันอื่น ติดต่อผู้เสียหายแล้วพร้อมยอมรับผิดในทุกกรณี
โทษด้วยจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ แล้วก็พอเข้าไปเราก็ได้ยินเสียง ที่คุณหมิวพูดมาแล้วก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นปรากฏภาพตามคลิปขึ้นมานะครับใช่
แล้วทำไมถึง รีบออกไปโดยที่ไม่ได้แก้ไม่ได้แก้ตัวหรือว่าไม่ได้อธิบายให้ให้หมิวเข้าใจอะคะ
หรือวันนั้นผมตกใจครับผมตกตกใจแล้วก็ด้วยความที่ว่า พักผ่อนน้อยมันก็เลยไม่มีสติที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
หมิวยังรู้สึกว่ายังมีความย้อนแย้งอยู่ในตัว แต่หมิวจะไม่ปักใจและยังจะยังไม่ตัดสินใดๆทั้งสิ้น ว่าน้องตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ นะคะ แต่ว่า เหตุการณ์สุดวิสัยแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจผิดก็ได้ แต่ว่าในสิ่งที่หมิวสงสัยตอนเนี้ยจริง ๆก็คือ คนเราปวดท้องทำไมเข้าห้องน้ำแล้วถึงไม่รีบทำธุระส่วนตัวของตัวเองทำไมถึงต้องปล่อยเวลาให้มันนานถึงขนาดที่ว่าหมิวยืนสังเกตการณ์อยู่ตรงนั้นประมาณสามนาทีได้พร้อมกับการถือมีดและถือถือวิดีโอเตรียมที่จะถ่ายคลิปไว้อะค่ะ
ก็ เบลอนั่นแหละครับก็ที่บอกไปก็ไม่ได้ ยังไม่รู้ตัวเลยครับก็เท่าที่จำความได้ก็มีที่ผมเล่าไปเบื้องต้นแค่นั้นเองครับไม่ได้รับคำสั่งจากใครเลยครับแค่นั้นเองครับ ไม่ได้ตั้งใจตามไม่ได้ ติดตามมาจากที่ไหนเลยครับ ไม่มีครับผมยอมรับผิดทุกกรณีทุก นี่นะครับทั้งโทษทางอาญาและวินัยยอมรับผิดหมดครับถ้ามีถ้าเกิดผลสอบสวนออกมาว่าผมผิดครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมิว ตีความไว้ก่อนเลยว่าเขาน้องไม่ได้เจตนาเพราะว่าหนึ่งคือโอเคเขาไม่ได้เป็นตำรวจในพื้นที่นี้นะคะคือถ้าผิดจริงก็ว่าไปตามผิดแต่ถ้าเขาไม่ได้ทำหมิวก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำนะคะหมิวเห็นแค่เขา
ชายคลุ้มคลั่งควงปืนจ่อยิงเพื่อนบ้านดับคาเปลพบหลักฐานเป็นคนเดียวกับที่ไม่มีเงินสี่สิบบาทจ่ายค่าน้ำมันแล้วเพิ่งไล่แทงเด็กปั๊มดับคาที่ ครั้งนี้ตำรวจตะครุบตัวทันควันทราบชื่อคือนายสราวุธขันเสรีหรือเต้ยพูดจาไม่รู้เรื่องคาดว่าเสพยาจนหลอนคิดว่าคนจะทำร้าย
ใคร มีลูกแล้วเหรอเราอ่ะ ข่มขืนเมื่อไหร่
จะเป็นยังไง ยังไงต่อเติมน้ำมันแล้วเป็นไง ตังค์มีจ่ายเขาไหม แล้วแล้วเขาทำไง เขาไม่ให้แล้วมึงทำไงอ่ะ แทง แทง
ไปไป เอามีดไปแทงเขาไหม
ใช่ครับ
หืม
ใช่
แทงนะ ทำไมไปแทงเขา พูดจาไม่ถูกหู หรือว่ามันมาทวงค่าน้ำมันเรา
คืนคืน
หืม
คืนเด็ก
ไอไอคนที่ที่เราแทงเขาเนี่ยนะ
ที่ยิงนะ
ฮะ
ที่ผมยิงเนี่ย
ไม่ใช่ที่แทงเมื่อคืนนี้
ฮะ
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนไหน
เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ขายเกลื่อนครับ
เติมแล้วจ่ายตังค์เขาไหม
ขณะที่สามีเพื่อนบ้านที่ตายเล่าตอนตนเข้าห้องน้ำได้ยินภรรยาตะโกนถามใครมาบ้านก่อนได้ยินเสียงปืน
อ่าแล้วก็ได้ยินเสียงดังปั้งแล้วเดินมาแฟนผมก็ถูกยิงมันมันเดินออกไปข้างนอกมันเดินไปก็เฉยๆอ่ะแล้วผมก็เดินวิ่งตามออกไปผมถามว่ายิงแฟนผมทำไม เออมันก็ไม่ตอบแล้วผมเห็นมันถือปืนผมก็เลยวิ่งย้อนกลับมา
มีปัญหาอะไร
ไม่มี
เคยได้พูดคุยอะไรกับคนก่อเหตุก่อนหน้านี้
ไม่เคยครับ
เราคิดว่าทำไมเขาถึงอยู่ๆมาก่อเหตุแบบ
ไม่รู้ เมามั้ง
เคยเสพยาไหมครับพี่
ก็ไม่รู้อีกแหละ
อืม
เพราะไม่ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
หรือว่าเขาเดิน
ไม่หนีมันก็เดินมันก็ไปเดินไปซื้อของร้านน้องผม
ตำรวจค้นบ้านยังพบกางเกงเปื้อนเลือดมีดสามเล่มและมอเตอร์ไซค์เป็นหลักฐานเชื่อมโยงว่าเป็นคนที่ก่อเหตุใช้มีดแทงเด็กปั๊มดับคาที่
สอบเนี่ยก็พบว่าเป็นคนร้ายรายเดียวกันกับที่นะใช้อาวุธมีดแทงเขาเมื่อคืนนี้ก็เมื่อกี้เจอคุณแม่นะครับของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะก็เพิ่งจะมาทราบว่าลูกเนี่ย นะครับเสพยาเสพติด นะครับก็มีอาการนะทางจิตมีอาการหลอน นะครับก็เข้าใจว่าคนนู้นคนนี้ก็เป็นศัตรูไปหมดแม่เขาก็เสียใจนะครับแล้วรถที่ใช้เนี่ยเป็นรถนะที่เมื่อคืนเนี่ยไป ไปฆ่าเขาที่ที่
ด้านแม่ผู้ก่อเหตุบอกปกติลูกเป็นคนเงียบมีดื่มน้ำกระท่อมบ้างตกใจมากขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิต
ไม่รู้จักเลยแหละฉันเองฉันก็ยังไม่รู้จักเขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานอ่ะ
แล้วเขามีอาการคลุ้มคลั่งอย่างนี้บ่อยไหม
ไม่ไม่เคยมีค่ะเขาจะเงียบอยู่เงี้ยมันไม่รู้เรื่องเลยเรื่องมันแต่งตัวยังไงไปยังไงเพราะว่าเรานอนหลับแล้วไง อยากบอกเขาว่าอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งมันไปให้เริ่มต้นใหม่คนเขาสูญเสียเขาเสียใจยิ่งกว่าเราเขาไม่มีโอกาส ได้กลับมาหาลูกหาแม่เขาอีกขออภัยอภัยเสมอลูกอยากให้เขากลับมาเป็นคนดีต้องยอมรับค่ะเพราะเขาก็ต้องเนาะธรรมดาเขาก็ต้องเสียใจ
ส่วนแม่เด็กปั๊มที่เสียชีวิตร้องไห้ตลอดเวลาบอกเพิ่งคุยกับลูกสี่ทุ่มวันเกิดเหตุไม่คิดว่าจะมาถูกแทงตาย
โกรธก็เลยไปก่อนโทรกลับมา
อืม
ก็งั้นเออเดี๋ยวให้น้องเอาตังค์ไปให้น้องไปกินหมูกระทะเขาบอก
ครับ
แวะปั๊มเอาตังค์ให้พี่ด้วยนะ
อืม
เขาก็แวะเอาตังค์ให้พี่
คนมาที่หน้าบ้านมาบอกว่า พี่ชายโดนแทงเสียชีวิตแล้วนะ
อืม
แล้วผมก็ไม่เชื่อผมก็เออเดี๋ยวเขาบอกว่าเออให้ตามไปที่ปั๊มก็
ไม่เชื่อ
อืม
เลยขี่รถตามไปที่ปั๊ม
อืม เออนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวเลยป่ะฮะ อืมอืม
มีเขาสองคนนี่แหละ
บิ๊กตู่ท้าแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ตัดสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่ขัดแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะแก้ทั้งฉบับหรือแก้เฉพาะรายมาตราถ้าทำได้ก็ต้องไปดูที่กฎหมายว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้อย่างไรย้ำไม่จำเป็นต้องไปสั่งใคร ลั่นถ้าระแวงว่าผมจะสืบทอดอำนาจก็ไปแก้มาจะเลือกหรือไม่เลือกผมก็ไม่ขัดข้องไม่เลือกก็ได้ ท้าก็ไปแก้ไขมาแก้ให้ได้แล้วกัน
ก็ว่าไปสิผมไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเนี่ย ผมบอกแล้วกันรัฐบาลก็เสนอแนวทางในการสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วแต่ส่วนว่าจะแก้ทั้งฉบับ หรือแก้รายมาตราผมไม่ขัดข้องทำทำได้ ก็ไปดูกฎหมายที่ไปดูรัฐธรรมนูญเขาเขียนว่าไงก็แค่นั้นแหละผมไม่จำเป็นต้องไปสั่งใครหรอก ทุกคนก็มีความคิดความคิดดีๆก็มี ความคิดไม่ดีมันก็มี นะ ทำไมไม่ระแวงผมอะไรต่างๆสืบทอดอำนาจก็ไปแก้มาสินะจะเลือกผมไม่เลือกผมก็ไม่ได้ขัดข้องไม่เลือกก็ได้ ก็ไปแก้มาแก้ได้แล้วกัน
ด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเฉลยคำให้สัมภาษณ์ที่พูดถึงไดโนเสาร์ว่าให้อดทนพ้นบทเฉพาะกาลห้าปีไดโนเสาร์ก็ไป เผยสิ่งที่เรียกว่าไดโนเสาร์คือที่มาของนายกซึ่งมีบทเฉพาะกาลห้าปีก็หมด ก็รออีกแป๊บเดียวบอกตนเองเป็นวิศวกรจึงชอบเปรียบเทียบอะไรให้พิสูจน์ได้ไม่ต้องมานั่งเดา ส่วนสวบางคนที่เดือดร้อนกับคำว่าไดโนเสาร์และกล่าวโทษสสเป็นเหตุทำให้รัฐธรรมนูญถูกคว่ำ คุณอนุทินระบุต่างคนต่างอยู่ไม่ดีกว่าหรือ ยันไม่มีแรงกดดันให้พรรคประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยถอนตัวจากรัฐบาล
ไดโนเสาร์นี่ก็คือสิ่งที่เราไม่ชอบ ในเรื่องของที่มาของนายกรัฐมนตรี มีบทเฉพาะกาล ห้าปีก็หมด ก็รออีกแป๊บเดียว ถ้าเทียบกัน เริ่มตอนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็พอๆกันผมเป็นวิศวกรผมก็ชอบเทียบอะไรอย่างเงี้ยเทียบแล้วแบบพิสูจน์ได้ไม่ต้องมานั่งเดากัน
แต่ทีนี้สวบางคนเดือดร้อนคำว่าไดโนเสาร์นะคะ
อืม
จนออกมากล่าวโทษสสว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้รัฐธรรมนูญถูกคว่ำด้วย
<laughs> มันต่างคนต่างอยู่ไม่ดีกว่าเหรอ เราก็ ทำของเราในฐานะที่เราเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชาชนเลือกมาเราก็ต้องเราก็ทำทุกอย่างตามกฎหมาย แล้วก็ให้ความเคารพประชาชน
ท่านท่านรู้สึกยังไงกับแรงกดดันบอกว่าประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยควรจะถอนตัว
ไม่มีแรงกดดันอะไรไม่รู้สึกอะไรเลย ผมทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายทำตามสิ่งที่ควรจะเป็น
ศาลอาญาสั่งจำคุกหนึ่งเดือนเพนกวินพริชชิวารักษ์ละเมิดอำนาจศาลประพฤติไม่เหมาะสมในห้องพิจารณาคดีแต่จำเลยสารภาพเปลี่ยนเป็นกักขังสิบห้าวัน โดยเพนกวินนั่งรถเข็นวีลแชร์มาศาลมีเจ้าหน้าที่และทีมพยาบาลคอยดูแลอาการจากการประท้วงอดอาหารเจ้าหน้าที่ต้องคอยประคองให้เพนกวินลุกขึ้นยืนแถลงศาลเกี่ยวกับความอึดอัดที่ถูกปฏิเสธสิทธิ์ในการประกันตัวทั้งทั้งที่ยังไม่ถูกตัดสินคดีใดๆขณะที่ศาลเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพในห้องพิจารณาคดีขณะเกิดเหตุโดยทนายความแถลงต่อศาลว่านายเพนกวินยอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงแต่เพราะต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมศาลจึงลดโทษเป็นกักขังสิบห้าวัน ล่าสุดเพนกวินถูกย้ายตัวจากเรือนจำมากักขังที่สถานกักขังปทุมธานีแล้ว
ตำรวจแถลงเสียใจผิดพลาดกระสุนยางถูกยิงเข้าศีรษะนักข่าวย้ำแจ้งเตือนแล้ว รับผิดพลาดในการยิงของเจ้าหน้าที่ทางผบ.ตร.ได้สั่งให้ทบทวนการฝึกให้เข้มงวดมากขึ้น และขอสื่อมวลชนปฏิบัติตามคำร้องขอของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยันให้สัญญาณด้วยการตะโกนบอกก่อนยิงกระสุนยางซึ่งผู้สื่อข่าวคนดังกล่าวก็ทราบและก้มหัวหลบ
ในกรณีดังกล่าวนี้นะครับได้มีผู้สื่อข่าวช่องแปด นะครับได้ วิ่งเข้าไปทำข่าวในซอยนั้น นะครับซึ่งในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ กำลังวิ่งติดตามไปและเข้าทำการจับกุมได้ส่งสัญญาณ นะครับว่าจะใช้กระสุนยาง นะครับเจ้าหน้าที่ ผู้สื่อข่าวได้ก้มลงหลบกระสุนยางกระสุนเลยพลาดไปถูกบริเวณศีรษะสำนักงานตำรวจแห่งชาติขอแสดงความเสียใจ นะครับ กับนักข่าวน้องนักข่าวผู้นั้นท่านนายกรัฐมนตรี
ด้านผู้สื่อข่าวที่บาดเจ็บเผยปฏิบัติหน้าที่ตรงแยกถนนข้าวสารยันไม่มีการให้สัญญาณหรือแจ้งเตือนก่อน ตอนนั้นมีผู้ชุมนุมรายหนึ่งขว้างขวดใส่ตำรวจและพยายามวิ่งหลบหนีเข้ามาในกลุ่มตน แต่ประชาชนช่วยกันไล่ออกไป ต่อมาตำรวจเริ่มยิงกระสุนยางใส่โดยไม่ได้ให้สัญญาณหรือแจ้งเตือนก่อน ยันตอนถูกยิงยังคงยืนอยู่ไม่ได้ก้มหลบเพราะไม่รู้ว่าตำรวจจะยิง ไม่ทราบเหตุใดรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงให้ข้อมูลแบบนี้ ขณะที่นายกรัฐมนตรีขอสื่ออย่าไปอยู่ใกล้แนวปะทะต้องเอาตัวออกมาให้ปลอดภัยชี้สื่ออยู่แต่ฝั่งผู้ชุมนุมแล้วถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้ให้ตำรวจถ่ายฝั่งผู้ชุมนุมเพื่อให้เห็นว่าสื่อนั้นอยู่ในจุดเสี่ยงบอก สื่อไม่เห็นหรือว่าก่อนจะปฏิบัติการตำรวจถูกกระทำอะไรบ้าง ถ้าไม่มีอะไรตำรวจก็ไม่ทำก่อน
ระวังตัวหน่อยแล้วกันเป็นห่วงนะเวลาไปโอ้โหสื่อเยอะไปหมด แล้วก็อยู่ตรงกับฝั่งฝั่งผู้ชุมนุมอ่ะแล้วก็ถ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างเดียววันนี้ก็ได้ให้ตำรวจถ่ายไปยังผู้ชุมนุมเยอะๆจะได้เห็นว่าอืมพวกเราอยู่ในจุดเสี่ยงแค่ไหนยังไงเพราะเป็นห่วงอะนะก็คุณก็รู้อยู่แล้วมันจะแรงตอนไหนคุณรู้อยู่แล้ว ทำไมจะเรียกไม่ได้ก็แต่เมื่อเขาจะแรงกันเริ่มตำรวจเริ่มเริ่มจะปรับคุณก็ออกไปถ่ายข้างๆโน้นไม่ใช่คุณไปอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามโน้น ก็เขาต้องทำงานไงเล่าเขาประกาศแล้วไม่ใช่หรือว่าต่อไปนี้เขาจำเป็นที่จะต้องต้องทำให้เหตุการณ์มันสงบแล้วคุณไม่เห็นเหรอว่าก่อนเขาจะทำเนี่ยเจ้าที่ตำรวจถูกกระทำอะไรบ้างคุณไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นหรือไง เขาเคลื่อนกำลังไปหาผู้ชุมนุมไหม ถ้าไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นถ้ามันเป็นส่อเจตนาที่บานปลายแล้วถ้าเขาไม่ประกาศก่อนแล้วเธอเขาประกาศก่อนเธอก็ต้องหลบเธอก็ต้องถอยออกมานะในพื้นที่ชุมนุมก็ว่าไป
มสามสามเรารักกันโอนเงิน หนึ่งพัน วันแรกฉลุยเกิดเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านโดยรัฐมนตรีแรงงานคุณสุชาติชมกลิ่นระบุมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วมากกว่า ห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่น คนคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนได้รับสิทธิ์มีเงินเข้าสู่ระบบเกิดประโยชน์แก่พี่น้องแรงงานมากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท งวดถัดไปจะโอนตามลำดับคือ ยี่สิบเก้า มีนา ห้า และ สิบสอง เมษายนจนครบ สี่พัน ผู้มีสิทธิ์ใช้เงินซื้อสินค้าและบริการได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม สิ้นสุดโครงการ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คลัสเตอร์ผู้ต้องกักติดโควิด สิบเก้า พุ่งเป็นอย่างน้อย สามร้อยเก้าสิบห้า ราย เร่งวางมาตรการงดการเคลื่อนย้ายงดรับผู้ต้องกักใหม่ในตม.สวนพลูและบางเขนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในสโมสรตำรวจเร่งฉีดวัคซีนและมีแผนเข้าตรวจผู้ต้องกักซ้ำอีกใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ส่วนคลัสเตอร์ใหม่พระรามสองบางขุนเทียนยังหนักหลังผู้ป่วยไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเพื่อขอวีซ่าตรวจคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด รายพบติดเชื้อ สามสิบ ราย ขณะที่สบครายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก เจ็ดสิบสาม รายเสียชีวิต หนึ่ง ราย นับเป็นรายที่ เก้าสิบเอ็ด ของประเทศ เป็นชายวัย หกสิบ ปี พนักงานบริษัท มีโรคประจำตัว เริ่มมีอาการ สิบห้า มีนาก่อนเสียชีวิต
สาวอดีตแฟนดาราหนุ่มท็อปณัฐกรยันไม่มีคลิปลับและไม่เคยขู่เรียกเงิน กรณีสาวโพสต์ถูกแฟนหนุ่มดารานักบู๊ทำร้ายร่างกายบีบคอจนเกือบขาดอากาศหายใจต่อมาระบุดาราหนุ่มคือท็อปณัฐกร ก่อนฝั่งดาราหนุ่มยอมเปิดใจเป็นตนจริงแต่ปฏิเสธไม่ได้ทำร้ายถึงขั้นบีบคอยอมรับกระทบกระทั่งกันเพราะฝ่ายหญิงถ่ายคลิปขณะตนมีเพศสัมพันธ์กับฝ่ายหญิงและเรียกเงิน สองแสน บาทจึงเป็นเหตุให้ทะเลาะกัน ล่าสุดพนักงานสอบสวนเชิญทั้งสองฝ่ายเข้าพูดคุยแต่ดาราหนุ่มเข้าพบไปก่อนหน้านี้แล้ว ด้านอดีตแฟนสาวของท็อประบุต้องการออกมาปกป้องเกียรติของลูกผู้หญิง ผ่านไป สามสี่ เดือนแล้วถ้าจะขอโทษควรทำไปนานแล้วไม่ต้องรอให้เป็นข่าว ส่วนประเด็นที่อ้างว่าตนถ่ายคลิปยืนยันไม่ได้ถ่ายคลิปและไม่เคยเรียกเงิน
พระกรัญญาวัดป่าเนื้อนาบุญที่ศรีสะเกษเปิดใจ หลังเผยแพร่คำสอนเสพกามปฏิบัติธรรมแบบสะเทินน้ำสะเทินบกด้วยการดำน้ำในถังเอาจิตไว้ตรงสะดือจะมีสมาธิบรรลุธรรมเป็นอริยะหายจากโรคภัยและโควิดไม่ต้องฉีดหรือกินยา พระกรัญญาลั่น หากต้องสึกก็ไม่หวั่นแต่ขอให้ทุกคนบรรลุธรรมยืนยันทำได้จริงอยากให้ผู้นำทุกระดับของประเทศปฏิบัติตาม
ปฏิบัติได้เลย ลงน้ำอยู่ในถังน้ำแล้วต้องเอาจิตไปไว้ตรงสะดือเขมวท้องให้สุดๆนะเขมวสุดๆแล้วก็อยู่ตรงนั้นมันก็กั้นแล้วโดยอัตโนมัติเมื่อไปอยู่ในน้ำจะหายใจได้ยังไงคือทำบ่อยๆมันจะเกิดความร้อนข้างในจะเกิดฌานพอเกิดฌานแล้วเนี่ยมันจะทำลายโรคหมดเลยทุกชนิดมะเร็ง
มะเร็งก็หาย
หายเบาหวาน ได้หมดโควิดลงได้เลยหายเลยไม่ต้องกินยาไม่ต้องฉีดยาโอ้ยมันลดลงงามงามลดมา มันจะรักษาหุ่นถ้าไม่เชื่อจะสอนทำไมสอนทำไมเสียหายมันเป็นบารมีเก่าเพราะเคยปรารถนาพระโพธิสัตว์มาจึงรู้วิธีทั้งหมดเอาจะเอาอะไรก็พิสูจน์สิคือทุกอย่างพิสูจน์
ขณะที่นักวิชาการอิสระนายจตุรงค์จงอาสาบอกฟังแล้วเหนื่อยไม่ใช่เข้าใจผิดหรืออาบัติแต่ถึงขั้นอวดอุตริมนุสธรรม
นักเรียนช็อกมาเรียนเจอศพครูสอนคณิตศาสตร์ผูกคออยู่หน้าห้องเรียนเขียนจดหมายสั่งเสียพร้อมโพสต์ข้อความปริศนา เหตุเกิดโรงเรียนดังจังหวัดแพร่หน้าห้องเรียนป สี่ทับเจ็ด ผู้เสียชีวิตคือนายยานวัฒน์ครูสอนคณิตศาสตร์ซึ่งถูกคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่ต้นสังกัด นักเรียนเผยมาโรงเรียนเดินขึ้นห้องจะเอากระเป๋าไปเก็บเห็นภาพนี้วิ่งหน้าตื่นไปบอกครูเวรให้ทราบ ก่อนที่นายยานวัฒน์จะใช้ห้องเรียนเป็นสุสานได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าวันสุดท้ายแล้วจะไม่มีใครทำร้ายจิตดวงนี้ได้อีก ด้านญาติเผย ครูเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง แต่ทราบว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนเรื่องวินัย คงหวั่นว่าจะถูกให้ออกจากราชการจึงก่อเหตุนี้